ใครที่เคยเป็นเนี่ยและจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดคนที่มีธุรกิจดีแล้วคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากๆชั่วโมงนั้นคุณไปคุยกับธนาคารนี่คุณคุยแบบออร่าจับอะออร่าจับเต็มอะ เฮ้ยผู้การผมขอหน่อยเถอะลูกค้าผมตอนนี้เยอะมากเลยผู้การผมหมุนเงินไม่ทันนะครับขอเถอะผมมีแค่เนี้ยผมมีแค่เนี่ยตัวโรงงานอีกอันนึงแล้วกันผมให้อันนึงแล้วกันผมขอวงเงิน30ล้านแล้วกันนะผู้การบอกโอ้หลับกันแค่20ล้านขอเถอะลูกค้าผมออเดอร์เข้าขนาดเนี้ยชั่วโมงนั้นน่ะคุณจะขออะไรธนาคารก็ได้เพราะธนาคารมันก็อยากให้คุณกู้แล้วมันก็มั่นใจแล้วมันเชื่อมั่นในคุณ statement ดีลูกค้าเยอะงบการเงินสวยไอ้แบบเนี้ยจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่คุณควรจะขอกู้แต่จังหวะที่คุณจะกู้เนี่ยผมต้องบอกว่ากู้เนี่ยคุณต้องหลายคนฟังผมถึงตรงนี้จะเริ่มเถียงผมละไอ้ห่านี่มึงบ้าปะเนี่ยมึงให้คนเขากู้เลยเลอะเทอะไปหมดอ่ะไม่ใช่ตอนที่คุณพร้อม ตอนที่คุณโปรไฟล์ดีตอนที่คุณ inner เต็มร้อยออร่าจับเต็มหน้าตานี่แบบออร่ามาเลยอ่ะคุณต้องกู้เงินแบบ ถูกวัตถุประสงค์ในการกู้นะครับเช่นคุณเป็นธุรกิจนำเข้าสินค้าต้องทำอะไรครับเปิด LC เปิด LCTR ขอวงเงิน LC เพิ่มไปเลยขอวงเงิน OD เพิ่มไปเลยขอวงเงินหมุนเวียนเพิ่มแต่ถึงแม้แบงก์บอกว่าเป็นวงเงินหมุนเวียนที่จะต้องจำกัดเงื่อนไขการเบิกจ่ายนะต้องเซตเงื่อนไขแบบนั้นแบบนี้นะใครที่ฟังผมไม่รู้เรื่องแปลว่าคุณไม่ใช่นักธุรกิจไงแต่ถ้าเกิดใครที่ฟังผมรู้เรื่องจะรู้ว่าผมพูดถึงอะไร สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่า อย่าไปกลัวธนาคารนะธนาคารมันต้องกลัวเรา หลายคนฟังแล้วงง มีด้วยเหรอวะ <laughs> เป็นลูกหนี้เขาอย่าไปกลัวเขาให้เขากลัวเราเอาเป็นว่า มันก็มีแต่มันไม่ 100% แล้วกันอย่างนี้แล้วกันนะครับคลิปวันนี้นะครับผมไม่ใช้ชื่อคลิปว่าหยุดกลัวธนาคารธนาคารต้องกลัวเรา เราต้องรู้จุดอ่อนของเจ้าหนี้นะครับและคุณจะเจรจาหนี้ได้ง่ายขึ้นแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับทุกรายหรือลูกหนี้ทุกรายอ่ะคุณจะไปเหนือธนาคารเกือบทุกรายเป็นไปไม่ได้แต่มีนะครับ ลูกหนี้หลายๆคนได้เปรียบธนาคารนะครับ คืออย่างนี้ หลายๆคนที่ผมไปเจอนะลูกค้าผมอ่ะบางทีผมก็คุยคุยไปคุยมาเฮ้ยพี่โคตรเก่งเลยว่ะพี่กู้ได้ไงวะแบบเนี้ยคือหลักทรัพย์แม่งไม่โคตรคุ้มเนี่ยคือพูดง่ายไม่ใช่ไม่โคตรคุ้มหลักทรัพย์แม่งไม่คุ้มอ่ะ นะธนาคารมันปล่อยพี่ไปได้ไงวะ อย่างวันเนี้ยก็เพิ่งไปเจอมารายหนึ่งเป็นหนี้กันหลายสิบล้านอ่ะแต่หลักทรัพย์เกินครึ่งมานิดนึงอ่ะ <laughs> ผมงงมากเลยว่าธนาคารมันให้กู้ได้ไงวะงงจริงๆนะแบบนี้เขาเรียกว่าธนาคารเสียเปรียบเรานะเราได้เปรียบธนาคารแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับลูกค้าโดยส่วนใหญ่ที่เรากู้เงินเขาเนี่ยนะแล้วเราได้เปรียบเขาอะคือกู้มาแบบท่วมอะนะหลักทรัพย์น้อยกว่ามูลหนี้อะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะ ลูกค้าประวัติโคตรดี นะแล้วก็ธุรกิจดีอ่ะหมุนกระฉูดอ่ะนะยอดขายกระฉูดคือแบบ เงินทองไหลมาเทมาใช้คำนี้แล้วกันนะลูกค้าเหล่านี้นะครับมักจะกู้เงินได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆเสมอว่า เวลาเรากู้เงินธนาคารเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนไปยืมญาติพี่น้องไปยืมญาติพี่น้องเนี่ยขณะที่คุณกำลังธุรกิจดีคุณไปยืมญาติพี่น้องเนี่ยคุณโดนด่าแน่นอนญาติคุณบอกมึงบ้าปะเนี่ยมึงขายดีมึงมายืมกูทำไมวะนะญาติพี่น้องต้องไปยืมกันตอนเราเดือดร้อน นะตอนที่เราเดือดร้อนน่ะเราไปยืมเงินญาติพี่น้องแต่ถ้าเราเดือดร้อนน่ะเราไปยืมเงินธนาคารไม่ได้ <laughs> มันไม่ให้นะมันบอกยอดขายพี่ลดลงนะ statement ก็เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่โอ้โหแล้วจ่ายหนี้ก็ไม่ค่อยตรงนะคือโปรไฟล์คุณไม่ดีอ่ะแปลว่าคุณกำลังร้อนเงินถูกไหมแต่จังหวะนั้นนะคุณจะกู้เงินธนาคารไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะกู้เงินธนาคารเราต้องไปกู้ตอนที่เราดี นะครับกู้ตอนที่เราประวัติดี นะแล้วเราจะกู้ได้นะแล้วคุณจะได้เปรียบธนาคารด้วยคุณลองนึกภาพดูนะช่วงที่คุณยอดขายดีทุกอย่างดีคือ โอ้โห คือ ใครที่เคยเป็นน่ะจะรู้สึกและจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด คนที่มีธุรกิจดีแล้วคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากๆอ่ะ ชั่วโมงนั้นนะคุณไปคุยกับธนาคารนี่คุณคุยแบบโอ้โหแบบ ออร่าจับอ่ะออร่าจับเต็มอ่ะ นึกภาพออกไหมเฮ้ยผู้การผมขอหน่อยเถอะลูกค้าผมตอนนี้เยอะมากเลยผู้การผมหมุนเงินไม่ทัน นะครับขอเหอะผมมีแค่เนี้ยผมมีแค่เนี่ยตัวโรงงานอีกอันนึงแล้วกันผมให้อีกอันนึงแล้วกันผมขอวงเงิน30ล้านแล้วกันนะผู้การบอกโอ้หลับกันแค่20ล้านขอเหอะเพราะว่าลูกค้าผมออเดอร์เข้าขนาดเนี้ย นะชั่วโมงนั้นน่ะคุณจะขออะไรธนาคารก็ได้เพราะธนาคารมันก็อยากให้คุณกู้แล้วมันก็มั่นใจแล้วมันเชื่อมั่นในคุณนะ statement ดีลูกค้าเยอะงบการเงินสวยนะไอ้แบบเนี้ย จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่คุณควรจะขอกู้ แต่จังหวะที่คุณจะกู้เนี่ยผมต้องบอกว่ากู้เนี่ยคุณต้อง หลายคนจะเริ่มฟังผมถึงตรงนี้จะเริ่มเถียงผมแล้วไอ้ห่านี่มึงบ้าปะเนี่ย มึงให้คนเขากู้เลอะเทอะไปหมดอ่ะไม่ใช่ตอนที่คุณพร้อม ตอนที่คุณโปรไฟล์ดีตอนที่คุณ inner เต็มร้อยออร่าจับเต็มหน้าตานี่แบบออร่ามาเลยอ่ะคุณต้องกู้เงินแบบเขาเรียกว่า ถูกวัตถุประสงค์ในการกู้นะครับเช่นคุณเป็นธุรกิจนำเข้าสินค้านะต้องทำอะไรครับเปิด LC เปิด LCTR นะ ขอวงเงิน LC เพิ่มไปเลยนะ ขอวงเงิน OD เพิ่มไปเลยขอวงเงินหมุนเวียนเพิ่ม แต่ถึงแม้แบงก์บอกว่าเป็นวงเงินหมุนเวียนที่จะต้อง จำกัด เงื่อนไขการเบิกจ่าย นะต้องเซตเงื่อนไขแบบนั้นแบบนี้นะใครที่ฟังผมไม่รู้เรื่องแปลว่าคุณไม่ใช่นักธุรกิจไงแต่ถ้าใครที่ฟังผมรู้เรื่องจะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรนะครับคือคุณต้องเซต working cap ของคุณน่ะให้มันเหมาะกับการที่คุณจะขยายไม่ใช่เอาเงินกู้มาดองเอาไว้เพื่อเสียดอกเบี้ย นะใครที่ไม่ฉลาดหรือไม่เข้าใจไม่ทำธุรกิจคุณจะไม่เข้าใจผมหรอก ไม่ใช่ว่าผมให้กู้แบบเอาเงินกู้มาเป็นก้อนน่ะนะที่เรียกว่าเงินกู้ที่เป็นโลนน่ะเทอมโลนน่ะ อันนั้นไม่เอาเอามาทำไม ไม่ต้องเอา นะเอามาคุณก็เสียดอกเบี้ย นะหรือจะไปกู้เพื่อไปซื้อที่ดินซื้ออะไรอย่างนี้ไม่เอานะถ้าที่ดินนั้นเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะ นะเพื่อที่จะเอามาทำโกดังหรือทำ สาขาเพิ่มของเราอ่ะอันเนี้ยไม่เอานะคุณต้องกู้มาเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะจะเป็นตั๋ว PN ถ้ายังไม่ใช้คุณก็ยังไม่ต้องเบิกไม่ต้องเปิดตั๋ว OD คุณยังไม่ต้องใช้คุณก็ปล่อยให้มันตัวดำแบบนั้น Packing Credit ก็ไม่ต้องใช้ LCTR ก็ไม่ต้องใช้แต่คุณใช้วงเงินเปิดวงเงินขึ้นมาแล้วคุณค่อยใช้ตอนจังหวะที่คุณต้องการใช้เงินนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่คุณได้วงเงินมาแล้วเนี่ย ถึงแม้ต่อให้ธนาคารมันจำกัด วิธีการเบิกจ่ายเดี๋ยวคุณหาวิธีการเอาเงินออกมาเองได้แหละนะคุณฉลาดกันอยู่แล้วแหละลูกค้าแต่ละคนน่ะ นะ การจะเบิกจ่ายแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขนั่นนั่นนี่เดี๋ยวสุดท้ายออกมาได้เองอ่ะ ไม่ต้องสอนนะผมว่าหลายคนรู้กันอยู่แล้วแหละนะแต่ใครที่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเพราะว่าคุณไม่ใช่นักธุรกิจไงแต่ถ้าจะฟังก็ฟังได้ความรู้ไปนะครับแต่จะให้ผมมาสอน detail แบบละเอียดยิบเงี้ยมันไม่ได้ถ้าอยากรู้มาคุยกันที่ออฟฟิศก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จุดอ่อนเจ้าหนี้และเราก็ต้องเหนือกว่าเจ้าหนี้วิธีการเหนือกว่าก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าคุณจะต้อง กู้ ให้ได้เปรียบธนาคาร และช่วงเวลาที่คุณจะกู้ให้ได้เปรียบธนาคารคือช่วงเวลาที่คุณประวัติโคตรดีโปรไฟล์ดีคือทุกอย่างถนนมุ่งตรงมาทางคุณอย่างเดียวอย่างนี้แล้วกันอะไร ก็คือคุณอะไรก็คือคุณน่ะใช้คำนี้แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเจ้าหนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คุณคิดนะ ในปี 2568 เนี่ยนะครับ งบการเงินที่มันออกมาเนี่ยดูเหมือนบางธนาคารเนี่ยแข็งแกร่งนะแต่ว่ามันไม่แข็งแกร่งอย่างที่คุณคิดนะหลายธนาคารไม่แข็งแกร่งอย่างที่คุณคิดวันเนี้ยผมทำคลิปไปแล้วผมว่าน่าคลิปนั้นน่าจะออกไปแล้วเน้นย้ำให้ทีลูกค้าผมเนี่ยโทรมาหาผมเฮ้ยคุณอู๋ผมงงมากเลยมีงี้ด้วยเหรอวะทำไมพี่ธนาคารมันบอกว่าเดี๋ยว ต้องเอาเงินเข้าบัญชีนะตัดดอกเบี้ย ผมไม่รู้จำไม่ได้กี่หมื่นนะ เดี๋ยวผมออกเงินให้พี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่เอามาใช้ผมนะเดี๋ยวพี่ไปใช้คืนผมนะผมจะออกเงินให้พี่ก่อน ลูกค้าบอกเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ผมบอกนี่ไงพี่ มันเดือดร้อนไม่ใช่พี่เดือดร้อน นะผมถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ฟังผมอยู่เนี่ยคุณลองเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคุณเป็นหนี้เสียเนี่ยใครเดือดร้อนธนาคารเดือดร้อน ธนาคารมันเป็นเจ้าหนี้นะแต่หลายคนลูกหนี้ก็บอกว่าเราเดือดร้อนดิก็ดอกเบี้ยมันเดินเนี่ยดอกเบี้ยมันเดินก็ช่างมันเถอะคำถามคือดอกเบี้ยมันเดินแล้วมึงมีเงินจ่ายเขาไหมล่ะถ้ามีเงินจ่ายก็จ่ายเขาดิ แต่มึงก็ไม่มีเงินใช่ไหมเพราะนั้นก็ไม่ต้องเดือดร้อนแบงก์เดือดร้อนเราเป็นลูกหนี้เราไม่ต้องเดือดร้อนเจ้าหนี้มันเดือดร้อนใครที่เคยเป็นเจ้าหนี้จะเข้าใจหัวอกเจ้าหนี้ดีว่าโอ้มึงไม่จ่ายกู3 เดือนแล้วคือแบบกูเดือดร้อนไม่ใช่เจ้าหนี้เดือดไม่ใช่ลูกหนี้เดือดร้อน อย่างลูกค้าผมเนี่ยที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง นะจ่ายเงินให้ก่อนลูกค้าจ่ายดอกเบี้ยให้ลูกค้าก่อนด้วยนะเดี๋ยวลูกค้าค่อยไปคืนลูกค้าเขาเลย งง อะไรอย่างเงี้ยผมบอกพี่ไปบอกมันไม่ต้องจ่ายอ่ะ <laughs> ไปจ่ายเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวไปปรับโครงสร้างหนี้เอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนแล้วคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าธนาคารมันไม่ได้แข็งแกร่งหรือน่ากลัวอย่างที่คุณเข้าใจอย่างวันเนี้ยนะครับผมเพิ่งไป พบลูกค้ามา1รายนะก็วงเงินระดับน่าจะเกือบร้อยนะเขาบอกว่าเขาอยากจ้างทีมคุณอู๋มา คือผมมาพอเข้าใจแล้วผมดูคุณอู๋แล้วผมพอเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรแต่ผมอยากฟังให้ชัดเจนว่า มันจะต้องยังไงผมต้องทำตัวไงเจ้าหนี้มันคืออะไรคือ ต้องการรู้อะนะแกก็เสียตังค์ไว้ <laughs> ผมก็ขับรถไปที่โรงงานแกแต่เคสเนี้ยมาจ้างผมเลยมาจ้าง Antonio เลยนะครับอ่ะเราก็ ไปคุยกันนะก็อธิบายลูกค้าฟังเขา get นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณต้องปรับ mindset อย่าไปกลัวธนาคารนะครับอย่าไปกลัวเขามากนะอย่าไปเป็นรองเขาอะนะครับอย่าเป็นรองเขาและอย่าอะไรก็ตามที่มันบอกว่า มันสั่งคุณนะคุณต้องต่อรองเขาให้เป็นนะครับต้องต่อรองให้เป็น ต้องว่าปีนี้มันเป็นปีที่มันกลับตาลปัตรไปแล้ว <laughs> ผมว่านะ ผมเองเนี่ยไม่รู้จะชมตัวเองหรือเปล่าวะ ผมว่าผมก็มีคุณูปการให้กับสังคมไทยเหมือนกันนะ ลูกหนี้ทั้งหลายที่ฟังผมอยู่อ่ะผมทำช่องนี้มา7ปีอ่ะ ผมว่าน่าจะมีลูกหนี้หลายคนที่ฟังผมแล้วรู้สึกแบบว่า มันได้ประโยชน์สำหรับลูกหนี้นะ <laughs> นะผมว่าอย่างนั้น นะครับทีนี้ต้องบอกว่า เราเนี่ยนะต้องอย่าทำตัวเป็นหมาลองบ่อนใช้คำนี้ <laughs> นะอย่าเป็นลูกกระจอกเขาอะนะครับคุณต้องเป็นคู่เจรจากับธนาคารที่แสดงเอาอำนาจมี power นะมี power ได้ไงหลายคนบอกว่ามี power ได้ไงก็เป็นลูกหนี้เขาอะ มี power ดิ อย่างลูกค้าผมวันเนี้ยนะเป็นหนี้ไม่บอกตัวเลขแล้วกันสมมติเป็นหนี้อยู่100 บาท หลักประกันแม่งแค่70 บาทอะ <laughs> หลายคนบอกเป็นไปได้ไงก็ผมถึงบอกนะคุณไปกู้คุณต้องไปกู้เงินตอนที่คุณดีแล้วธนาคารมันจะประเคนให้คุณเองแหละ แต่ถ้าคุณไปกู้เงินตอนที่คุณซอมซ่อคุณแบบ จะรอดไม่รอดแต่งบการเงินยังพอไปได้มันก็เอาผมให้คุณ100คุณเอาหาหลักทรัพย์มาให้ผม150ไอ้แบบเนี้ยคุณไม่มีทางเหนือกว่ามันนะครับอย่างตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยนะในคลิปที่แล้วบอกไปแล้วเนี่ย เกียรตินาคินเนี่ยกำไรร่วงถึงประมาณ 30% นี่จริงๆ 50% นะตัวเลขน่าจะผิด 50% นะครับแต่ทิสโก้เนี่ยเป็นแบงค์ที่มี NPL ต่ำสุดนะคือ 2.4% เนี่ยแต่ก็มีการสำรองหนี้สูญเพิ่มขึ้นส่วนไทยเครดิตเนี่ยนะครับกำไรพุ่งขึ้นประมาณ 100% เนี่ย แต่ก็มี NPL สูงถึง 4.4% นะครับส่วน BBL แบงก์กรุงเทพนะครับแล้วก็ KBank คือกสิกรเนี่ย ก็มีการตั้งสำรองหนี้นะ coverage ratio สูงถึง 300% นะแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือเจ้าหนี้เองก็กลัวลูกหนี้กลัวลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียจนต้องกันเงินสำรองไว้มหาศาลเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เรียกว่าได้แบบแน่นอนแล้วนะเขาเริ่มมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการเจรจาแก้หนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปกลัวธนาคารอยู่เฉยๆนิ่งๆลูกค้าผมหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจหลังจากที่ผมเริ่มรับงานมาเนี่ยก็พยายามจะอธิบายเขาก็ยังไม่เข้าใจแต่พอผ่านมาได้สัก2เดือน3เดือน เฮ้ยคุณอูผมเข้าใจแล้วว่ะ ผมแม่งโง่ตั้งนานว่ะ <laughs> หลายคนพูดแบบนี้เอาไปว่าเกือบ 100% คนผมไม่โง่มาตั้งนานหรอกคุณอู๋ ผมเนี่ยนะเขาลูกค้าทุกคนเนี่ยผมต้องบอกว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเก่งธุรกิจของเขาไม่งั้นเขามาถึงตรงนี้ไม่ได้เขามากู้เงินเป็นร้อยล้านได้เพราะเขาเก่งแต่เขาแค่ไม่เข้าใจธนาคารเท่านั้นเอง นะผมก็ไปอธิบายมุมมองเขาหลายคนพูดนี่เสมอว่า แม่งเอ้ยฟังช่องคุณอู๋มาตั้งนานป่านนี้กูสบายไปละ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังช่องผมอยู่เนี่ย คุณโชคดีแล้วนะ <laughs> โอ้โหแม่งโฆษณาตัวเองซะไม่เอาเดี๋ยวคนก็หมั่นไส้เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารมันกลัวเรากลัวเราเพราะอะไรแม่งเป็นหนี้เสียเพราะแม่งเป็นหนี้เสียคือคู่ง่ายคือคุณค้างชำระเกิน90วันคุณเป็นหนี้เสียเป็น NPL อ่ะความซวยมันอยู่ที่ธนาคารมันต้องเป็นการสำรองหนี้ศูนย์มันต้องเอาเงินไปสำรองแบงค์สำรองหนี้ศูนย์กับแบงค์ชาติแทนที่จะเอาเงินไปปล่อยกู้เจ้าอื่นต้องเอาเงินเก็บเงินลูกหนี้ไม่ได้ยังต้องเอาเงินไปสำรองไว้กับแบงค์ชาติอีกนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกำไรมันก็จะหายนะพอกำไรมันหายงบการเงินมันไม่ดีหุ้นมันก็ร่วงหุ้นมันร่วงผู้ถือหุ้นมันก็โวยวายแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบโดยภาพรวมขององค์กรเขาแน่นอนนะครับทีนี้ต้องบอกว่าคุณนะพูดถึงตรงนี้ละผมต้องบอกว่าคุณนะต้องเปลี่ยนมุมมองเจ้าหนี้ใหม่ นะครับอย่าเห็นตัวเองเป็นเหยื่ออีกต่อไป นะคุณต้องเห็นตัวเองเป็นคู่เจรจา ที่มีของใช้คำนี้แล้วกันผมมักจะบอกลูกค้าว่า ในวันที่คุณไปกู้เงินธนาคาร วันแรกๆเลยคุณไปกู้เงินธนาคาร คุณคือลูกค้าของมัน คุณคือลูกค้าของธนาคาร แต่วันที่คุณเป็นหนี้เสียมันฮะคุณจะบอกตัวเองว่าคือลูกหนี้ ไม่ใช่นะคุณก็ยังเป็นลูกค้าของเขาอยู่นะคุณไม่ใช่ลูกหนี้ เอาจริงเนี่ยสถานะมันคือลูกหนี้แหละแต่คือคุณลูกค้าคุณคือคนที่ทำมาหากิน แล้วเหลือกำไรไปจ่ายดอกเบี้ยเขา คุณเป็นคนที่มีประโยชน์กับธนาคารนะเป็นคุณูปการกับธนาคารนะเพราะฉะนั้นให้มองเราเป็นลูกค้า นะครับ ลูกค้าถามผมเสมอว่าอ่ะโอเคคุณอู๋ผมจะเชื่อคุณละหลังจากนี้ผมจะไม่จ่ายมันละแล้วถ้ามันโทรมาจะทำไงผมบอกว่าพี่ ไม่เห็นยากเลยพี่ก็โทรมาหาพี่พี่ก็บอกว่า เอ้ยผมเป็นลูกค้าคุณนะเว้ยคุณจะช่วยอะไรผมแทนที่คุณจะมาทวงหนี้ผมอะผมถามคุณกลับคุณจะช่วยอะไรผมอะ ผมเป็นลูกค้าคุณอะ <laughs> นึกภาพออกไหม ลองดูนะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนมุมมองเจ้าหนี้ใหม่นะครับข้อ2คือใช้ข้อมูลตัวเลขเป็นเครื่องมือเจรจาพูดกับแบงค์ด้วยภาษานักธุรกิจ นะครับนะใช้ตัวเลขวิธีการคุยนะครับคือพูดง่ายคืออย่าไปคุยอะไรที่มันเลอะเทอะคุยเชิงตัวเลขนะครับแล้วก็เราต้องมองว่าเรารู้ ว่าธนาคารมันมีจุดอ่อนตรงไหน ตรงนี้ผมไม่บอกแล้วผมกักไว้นิดนึงแล้ว <laughs> ใครอยากจะรู้ว่าวิธีการเจรจาหนี้กับธนาคารเป็นยังไงนะสมัครสมาชิกพิเศษช่อง YouTube ได้ของผมนะใครฟังผ่านเพจ Facebook เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะไปสมัครสมาชิกพิเศษกันไว้ซะนะครับสมาชิกพิเศษเนี่ยจะมี2ระดับราคา300 บาทนะครับก็จะบอกว่าหนี้แบงค์นี้แก้ยังไงหนี้แบงค์นี้แก้ยังไง พอผ่านไปสัก 2-3 เดือน แต่ละแบงก์มันปรับเปลี่ยนนโยบายก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าแบงก์นี้ตอนนี้แก้อย่างนี้แบงก์นี้ตรงนี้แก้แบบนี้นะเราจะปรับเปลี่ยนให้ตลอดเวลานะครับส่วนอีกระดับหนึ่งคือระดับ900บาท อันนี้ผมขึ้นกระดานไว้บอร์ดให้เลยแล้วก็เอา case study จากลูกค้าผมจริงๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ขึ้นกระดานไว้บอร์ดเลยนะลูกค้าเป็นหนี้อะไรยังไงแบงก์ไหนหลักประกันคือใครยังไงรายได้เท่าไหร่นะครับเอามาเชื่อมโยงเขียนเป็น mind map ให้ดูเลย นะสอนกันไปเลยนะระดับ900นี่เจาะลึกใครอยู่ระดับ900ดูเคสสัก 10-20 เคสเนี่ย น่าใช้เวลาประมาณสัก10เดือนอ่ะคุณอาจจะต้องเสีย 9,000 อ่ะ <laughs> เดือนละ900อ่ะผมไม่รู้นะแต่ว่ามันอาจจะคุ้มนะคุณมีหนี้ระดับหลายสิบล้านอ่ะ นะเฉพาะดอกเบี้ยเดือนนึงคุณก็โดนหลายแสนแล้วคุณเสียแค่ 9,000 9,000 คือเก็บเดือนละ900 10เดือนก็ 9,000 เองคุณอาจจะไปแก้หนี้เองได้เราก็ได้นะไม่ต้องมาจ้างผมก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ2เนี่ยต้องบอกว่าเวลาคุยกับธนาคารใช้ตัวเลขเป็นเครื่องมือในการเจรจาต้องบอกว่าคุณไม่ต้องรู้ลึกแบบ CFO หรือ CFO คือผู้บริหารทางการเงินเนี่ยนะ CFO เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร Chief Financial Officer เนี่ยนะครับแต่คุณแค่รู้ว่าแบงค์ต้องการอะไรและแบงค์มองแบบไหนแต่มองในรูปแบบของมุมมองทางการเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากรู้ลึกรู้ <laughs> ไม่ใช่รู้ลึกรู้จริงหนังสือพิมพ์คมชัดลึกแหละใครอยากรู้ลึกแบบกระจ่างแจ้งนะสมัครสมาชิกพิเศษเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะดูสมัครสมาชิกพิเศษแล้วกันว่าช่องทางที่รายละเอียดใต้คลิปอะนะโฆษณานิดนึงอ่ะทีนี้ข้อ3ถ้าบอกว่า คุณอย่าเจรจาด้วยอารมณ์คุณต้องเจรจาด้วยแผนทุกครั้งหลายครั้งที่ลูกหนี้เจรจาเองไม่สำเร็จเนี่ยเพราะใช้อารมณ์ผมอะไม่มีอารมณ์ แล้วบางครั้งเนี่ยลูกค้าจะมองผมว่า ไอ้ห่ามึงไม่ทำงานเลยกูจ้างมึงมาเป็นที่ปรึกษานะแต่ลูกค้าแบบร้อนรนแบบยึกยักยึกยักเข้าใจป่ะแต่ผมไม่ร้อนรนเพราะผมไม่ใช่หนี้ผมไง <laughs> มันไม่ใช่หนี้ผมไงลูกค้าเป็นหนี้ไม่ใช่หนี้ผมอ่ะโดนแบงค์บี้เขาก็เครียดอะแต่ผมไม่เครียดไง นึกภาพไหมผมไม่เครียดอ่ะหรือลูกค้าบางเคสที่เราต้องเจรจากันแบบ ตัดเชือกแล้วอะรอตัดเชือกบอกพี่ใจเย็นๆนะ ข้อเสนอมันมาแล้วมันมีข้อเสนอมาให้แล้วคุณอูข้อเสนอมาแบบนี้แล้ว ใจเย็นพี่ ทนนิดนึง 3-4 วันค่อยโทรกลับหามัน ผมทนไม่ไหวเชื่อผมดิ นะผมทนไหวผมไม่ใช่หนี้ผมไง <laughs> ผมก็ใจเย็นพี่รายนี้พักไว้ก่อนพักไว้ก่อนผมไปทำเคสอื่นก่อนแต่ผมจะรู้ว่าอีก3วันผมต้องโทรคุยกับเขา ถึงภาพไหมเพราะผมไม่มีอคติไม่มีอารมณ์ร่วม ผมวิเคราะห์ คำนวณจาก เรื่องจริงตัวเลขจริงคำนวณจากแฟกต์ คำนวณจากตรรกะทั้งหลาย มองทะลุปุโป่งถึงปัญหาเพราะไม่ใช้ความกลัวไม่ใช้ความหวาดระแวงความกังวลอะไรมา ยุ่งเกี่ยวในการเจรจาหรือวางแผนแก้หนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่าใช้อารมณ์หรือความรู้สึกในการเจรจาแก้หนี้ต้องบอกแบบนั้นนะครับต้องบอกว่าปี68เป็นปีที่ลูกหนี้ไม่ต้องยอมแพ้อีกต่อไปเราต้องสู้และเราต้องฉลาดในการเจรจา คุณต้องรู้ว่าแบงก์กลัวอะไรคุณต้องกล้าที่จะไปจี้จุดของมัน และกล้าเจรจาและเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อ เป็นคู่เจรจาที่มีประสิทธิภาพโอ้โหอันนี้ต้องขออ่านนิดนึงมันเป็นคำคมไง กล้าเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อ เป็นคู่เจรจาที่มีพลังมีประสิทธิภาพ <laughs> นะใครอยาก โฆษณานิดนึงแล้วกันก่อนจบ ใครอยากที่จะ ให้ผมเป็นที่ปรึกษาให้ทางโทรศัพท์นะคุยกันทางโทรศัพท์ นะติดต่อได้ที่ LINE ID @Antonio นะครับเดี๋ยวให้เด็กตัดต่อผมนะไอโก้นะไอโก้ <laughs> ไม่ต้องตัดแล้วเนี่ยเอาชื่อมึงเนี่ยไอโก้เดี๋ยวมันขึ้น ช่องทาง LINE @Antonio ให้แล้วก็เบอร์ติดต่อ นะครับ อยากนัดเจอผมก็ 20,000 บาทมาคุยกันมีทีมงานผมด้วยรวมถึงตัวผมด้วยจะให้คำปรึกษามากลางมาเลยมานั่งคุยกันเลยนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงคุยกัน 20,000 บาทแต่เคยบอกว่าให้แพงไปเว้ยเอา 3,500 ก็พอวะโทรคุยได้ตลอดชีพนะเสียตังค์ครั้งเดียวโทรคุยตลอดชีพ หรือบอกว่า 3,500 แพงไปงั้นไปเรียนรู้เองนะ300 บาทรู้เลยแบงค์นี้ปรับยังไงแบงค์นั้นปรับยังไงไอ้300 บาทเนี่ยมันจะเหมาะกับคนทั่วไปรายย่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นรายย่อยๆแล้วอยากจะไปเสีย900อันนี้ไม่แนะนำ900เนี่ยเหมาะกับเจ้าของธุรกิจนะ900เนี่ยผมขึ้นกระดานดำธุรกิจนี้แก้งั้นแก้งี้ case study เป็นแบบนั้นแบบนี้นะมี case study เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายที่จะ ช่วยเพื่อนๆนะครับ consult ให้หรือไม่ก็ กดติดตามช่องผมนะครับแล้วก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเข้าใจเอง นะครับ ก็อย่างนี้กดสมัครสมาชิกได้นะเข้าไปที่หน้าช่องผมอะ หน้าช่อง YouTube อะแล้วกดสมัครได้เลยแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ iOS ไอ้ Apple น่ะไอ้ iPhone น่ะ อันนี้คุณต้องเข้า Safari นะเข้าเว็บไซต์ Safari แล้วเข้าเบราว์เซอร์ Safari แล้วเข้าเว็บไซต์ของ YouTube อย่าไปเข้าจากแอปอันนี้คุณจะสมัครตรงนั้นผ่านได้ เดือนละ900 บาทนะฟังเดือนเดียวรู้เรื่องยกเลิกได้เลยเดือนถัดไปนะครับ YouTube เป็นคนเก็บตังค์ไม่ใช่ผม นะก็ตามนี้แล้วกันนะครับฝากไว้ตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ คุณอย่าลืมนะคุณเป็นลูกค้าคุณไม่ใช่ลูกหนี้นะ ปรับ mindset วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ